ครับ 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 ยอด และมันต้องอย่างนั้น ผมดูการ์ตูนมาแล้วก็ ชอบขอตังค์ย่าซื้อเอ้ยเอ้ยให้ย่าซื้อให้ แล้วก็ม้าตัวแรกซื้อมาตั้งแต่ ผมอยู่ปหนึ่งที่บ้านไม่ไม่มีใครเลี้ยงเลยมีผมนี่แหละมาคนแรกเลยดูการ์ตูนม้าอยากเลี้ยงม้า และเหมือนพ่อเขาก็อยากอยากจะได้ด้วยก็ ย่าเขาซื้อ ตัวแรกย่าซื้อแล้วมาตัวที่สองผมก็เก็บเงินซื้อเองเก้าพันบาทม้าไทยตัวแรกเลยจำได้เลยใจจริงๆก็อยาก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 ขี่ม้าไอ้มันมันมีขี่ม้าระยะทางไกลครับ ผมไม่รู้ว่าเออชื่อที่ว่าเขาแข่งกันเนี่ยเรียกว่าอะไร มันมี แข่งขี่ม้าระยะทางไกล น่าจะมัน
น้องนะคะก็จะมีน้องที่มาสมัครเรียนใหม่มีมมหนึ่งนะคะชื่อน้องชาร์ตแล้วก็มีมสี่ชื่อน้องเทนนะคะน้องสองคนมาหาผอในช่วงเปิดเทอมนะคะบอกว่าผอครับผมขออนุญาตเวลามาโรงเรียนผมเอาม้ามาโรงเรียนได้ไหมครับผอก็ได้ถามหนูว่ามายังไงผมขี่มาจากบ้านจากวัดม่วงกับวัดข่อยก็ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรอะค่ะก็เลยถามว่าหนูเคยขี่บอกน้องบอกว่าเคยขี่ตั้งแต่สมัยโรงเรียนเดิมที่อยู่ประถมค่ะแล้วที่บ้านมีคอกม้าน้องจะเรียนรู้เขาเรียกว่าเป็นการใช้ชีวิตอยู่กับม้ามาตลอดอยู่แล้วเขาก็จะผูกพันแล้วก็เวลามาโรงเรียนอะไรเงี้ยน้องน้องก็จะได้เอาม้ามาด้วยแล้วเขาก็จะมีการฝึกก็เลยถามน้องบอกว่า ปกติหนูทำกิจกรรมอะไรบ้างเขาบอกว่าเขารับจ้างในส่วนของงานต่างๆเป็นงานแขวงเมืองวิเศษชัยชาญอย่างเงี้ยการแสดงต่างๆงานบวชงานแต่งน้องรับหมดน้องก็อาจจะผูกพันแล้วก็ห่วงม้าด้วยผอ.ก็เลยบอกให้เอาม้าตั้งแต่เปิดเทอมเลยจุดมุ่งหมายก็คืออย่างน้อยน้องเขาก็ เอ่อเป็นเหมือนจิตใจที่อ่อนโยนนะคะเวลาอยู่กับม้าแล้วก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเหมือนอาชาบำบัดนะคะแล้วที่สำคัญอ่ะเป็นรายได้เสริมส่วนหนึ่งให้กับน้องเพราะคำหนึ่งประทับใจบอกว่าผมมีรายได้ทุกวันนี้ที่ใช้เรียนหนังสือเนี่ยก็เพราะว่าน้องม้านี่แหละครับมีการแสดงต่างๆแล้วเราโดยเฉพาะเราอ่ะเป็นเมืองแขวงเมืองนะคะอำเภอวิเศษชัยชาญเป็นเมืองของวีรชนเมืองนักรบแล้วมันมีความรู้สึกแบบเห็นน้องขี่ม้าแล้วอ๋อรู้สึกใจฟูอะค่ะมีความรู้สึกเออแล้วเหมือนมันย้อนอดีตอ่ะเหมือนเหมือนกับแบบ เป็นเมืองนักรบอ่ะแล้ววันนี้ถ้าเราสืบสานให้เด็กๆนะคะนี่ผอคิดเป็นนโยบายเป็นแนวทางเฉยๆว่าถ้าเราฝึกได้อย่างน้อยอ่ะเราจะมีเด็กที่เป็นเด็กเรียนร่วมเยอะนะคะแล้วก็เป็นเด็กที่อาจจะสนใจเรื่องกิจกรรมอย่างเงี้ยก็จะสามารถที่จะเอามาฝึกขี่ม้าที่โรงเรียนได้เรามีความรู้สึกว่าเด็กๆเขาได้ฝึกนะคะเขาได้ฝึกเขาผูกพันแล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนเราเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียนวิเศษชัยชาญภาษีวิทยาคมเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอวิเศษชัยชาญแล้วก็อาจจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยได้ในในส่วนของเราเป็นดินแดนแห่งนักรบอยู่แล้วค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ